ถ่ายรวงข้าวด้วยตาย
สดชื่น กลับแล้วค่ะวันนี้มันมืด มืดตึ๊ดตือ เริ่มจะมืดแล้ว <laughs> พาเดินรัวๆเนาะ ตกกันแท่หน้าได้หรอ <laughs> กันแท่หน้ายังน้อยๆอยู่ <laughs> วัดป่าภูเก็ตค่ะ กลับแล้ว เพราะว่า มันมืดแล้วเนาะ มันว่าเสียงอะไร เหมือนแบบมีคนขี่ อะไรอะหนูเห็นไหมคะ บนหัวน่ะ เป็นไงกันคะ เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว มาเที่ยววัด ภูเก็ต ข้าวยังไม่เกี่ยว แต่ถ้าวิวได้วิวข้างบนน่ะก็สวยอีกแบบเนาะ นี่เดินกลับแล้วค่ะเพราะว่ามันมืดแล้วไหม แต่คนก็ยังมาเรื่อยๆเนาะ ไปต่อ พาเดินขึ้นบันได ไปข้างบน ออกกำลังกาย ออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวไป ดูข้างบนก่อนที่พระอาทิตย์จะตก นะคะ ขึ้นบันไดไปด้วยกัน เดี๋ยวไปเจอข้างบนเนาะ เดินมาถึงข้างบนแล้วค่ะ เหนื่อยเห็นไม่เห็น เหนื่อยโชว์ พัก ข้างหลังเป็นวัด เราจะไม่ไปเข้าใกล้เด็ดขาด หมา มีเจ้าถิ่น กลัวหมาดุ หมาหลวงพ่อ หมาหลวงพ่อในวัด ท่าทางจะดุดุ แต่มันไม่ดุ <laughs> หลวงพ่อบอก เราก็มามุมนี้ก็ได้ เราจะไม่ไปตรงนั้น ตรงที่มีหมา
ฮะ อุ้ยเห็นนาข้าวอุ้ยข้างล่างสวยอะข้างล่างเป็นร้านหรืออะไรอะ เป็นพวกคาเฟ่ อุ้ย